สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็มาทดสอบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่มีการ์ด Menblatt นะครับ ของ มัฟ ก็ใส่ Strength แล้วก็ Strength 3 Dex 6นะครับ ซึ่งมันเป็นการ Menblatt เนี่ยมันเป็นเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพระยะไกล ซึ่งผมก็ลืมอีกหนึ่งตัวก็คือ Petal นะครับ ก็เลยจะเอา 2 ตัวนี้มาทดสอบกัน ไปซื้อ Petal มาแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อมัฟ ซึ่งมัฟเหมือนใกล้เคียงแบบอันนี้เลยนะครับ บวก 9 ก็จะเป็น Petal Strength 3 Dex 5 นะอันนี้ Dex 6 นะครับ ซึ่ง Petal มันจะเป็นของสายหมานะครับ base luck 10 ผมมี 120 ก็จะ Critical Damage ขึ้นทีละ 2% นะครับ 12 ครั้งก็ 24% เราจะมายิงกันดู ว่าระหว่าง Menblatt กับ Petal จะแตกต่างแค่ไหนของก็เป็นบวก16 ม้าดำนะครับ เริ่มที่ Menblatt ก่อนเนาะ Menblatt ก็คือโจมตีไกล 1% ไม่เกี่ยว critical นะครับมันโจมตีรวมๆมา buff เท่าที่มีพอ วัดกันสำหรับสายหมานะ สายหมาก็ต้องเลือกใช้ดู ไม่เอาปิ๊งไงปิ๊งมันจะเปลือง 4300 4775มาดู Petal นะครับ 4299 เท่าไหร่วะเนี่ย 4299เราจะรู้ว่าโจงไกลนะครับกับcritical 2% อะไรกว่ากัน 36 ไม่มีอันนี้ดีกว่าแป๊บนึงไปที่ Petal มาไปที่ Menblatt นะ Menblatt นะครับ buff ครบ 4,300 ครับ 4775 Petal 4752 นี่ก็คือสาย critical แรงกว่าแน่นอน แรงขึ้นมา 300 สรุปได้ว่า Petal แรงกว่าอยู่แล้ว เพราะมันขึ้นมาอีก 12% นะก็คือ 300 มาดู Arrow หน่อย Arrow ไม่น่าจะสู้ Menblatt ได้นะครับ เพราะว่า Menblatt มันเป็นเพิ่มโจมไกล ซึ่งอันนี้มัน Petal มันเป็นการยิงเดี่ยวของ Critical ลองดูนะครับ Menblatt เนี่ย โอเค มา 60 61 60ใช้ Petal นะครับ Petal มันเป็น Critical อยู่แล้ว 58 หายไป 4,000 ประมาณนั้นนะครับ หายไป 1,100 เพราะฉะนั้นใน Petal มันเป็นสายหมาอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เราทดสอบให้ดูกันนะครับ